สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะวันนี้ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับจากเซิร์ฟเวอร์จีนมาพูดคุยกันนะ จะมีอะไรบ้างติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ใน sea ทุกคนนะก่อนที่เราจะไปพูดคุยรายละเอียดนะครับในเซิร์ฟเวอร์จีนกันในวันนี้นะ เราก็มาเกริ่นนำก่อนนะ คือปัจจุบันนี้นะครับใน sea Server นะก็จะมีการ์ดใหม่เข้ามานะครับตามนี้นะ ซึ่งผู้เล่นหลายคนนั้น นะครับก็ ไม่มีทางหาการ์ด ที่เป็นวัตถุดิบนะเพื่อใช้ในการผสมการ์ดเหล่านี้ได้นะครับจากภายในเกม ยกเว้นนะ จะหาได้จากกล่องสุ่มการ์ดใน Cash Shop เท่านั้นนะครับ แต่ อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์จีน ได้ มีการอัปเดตใหม่นะเพื่อให้ผู้เล่น หาการ์ด นะครับเหล่านี้นะที่จะใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างการ์ดใน King Calling นะครับได้ง่ายขึ้น จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยนะ จากเมื่อกี้นะครับที่ผมนำเสนอข้อมูลจาก sea Server เรื่องการ์ด ที่ได้จากการผสมใน King Calling นะครับซึ่ง ผู้เล่นใน sea Server ก็จะมีปัญหาในการหาวัตถุดิบการ์ดนั่นเองนะเพื่อใช้ในการผสมการ์ดใน King Calling นะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการ์ดที่เป็นวัตถุดิบที่จะใช้ผสมการ์ดเหล่านั้นนะครับก็จะหาได้จาก card box นะซึ่งต้องซื้อใน Cash Shop นะครับแล้วก็เอามาผสมการ์ดนั่นเองนะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์จีนนั้น มันทำให้การ์ดที่เป็นวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยหาได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งการหานั้นก็ จะหาได้จากบอสใน Void Realm ที่เป็นบอสตัวใหม่นะครับ สำหรับบอสตัวนี้นะ เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นบอสใน Oracle Dungeon นั่นเองนะ สำหรับบอสตัวนี้นะครับไอเทม drop ของมันนะ ก็จะเป็นการ drop การ์ดนะครับแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นทางหน้าจอนะก็จะมี King Calling 3 4นะครับมีสมุดการ์ด มีการ์ดพิเศษอีก2ใบนะซึ่งการ์ด2ใบนี้ที่มันมีเวลากำหนดอยู่นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็น การ์ดใบใหม่นะครับหลังจากที่ครบเวลา1ชั่วโมงนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูไอเทมที่บอสตัวนี้ drop กันก่อนนะครับ เราก็มาดูที่สมุดการ์ดนะ สำหรับสมุดการ์ดนี้ก็จะเป็นสมุดการ์ดที่รวบรวมการ์ดกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ภายในเกมของเกม Ragnarok M Eternal Love จากอดีตถึงปัจจุบันนะ สำหรับการ์ดที่น่าสนใจในสมุดการ์ดนะครับ ก็จะมีการ์ดที่ได้รับจากกิจกรรมดาวตกมั้งนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันผ่านไปนานละนะ สำหรับการ์ดนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ์ดที่ช่วยสร้างความเสียหายกับ MVP และ Mini Boss นั่นเองนะ ซึ่ง ผู้เล่นก็ยังสามารถนำไปใช้ได้อยู่นะครับนะ ถ้ายังไม่มีการ์ดที่ดีกว่านี้นะครับ และการ์ดอื่นๆล่ะที่น่าสนใจก็จะมีการ์ดอาชีพนะครับของ โซลิงเกอร์นะ แล้วก็การ์ดของเทควันโดนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากได้รับหรือกำลังหาการ์ดกิจกรรมเหล่านี้อยู่นะครับ ก็แนะนำให้มาล่าบอสตัวนี้นะ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงการ์ดที่มีกำหนดเวลาบ้างนะครับ โดยการ์ดจะ refresh นะครับ ครั้งต่อไปทุกๆ 3 วันนะ เราสามารถดูรายละเอียดได้ที่ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าที่รูปบอสไปนะ 1 ชั่วโมงแรกนะครับที่บอสตัวนี้ drop การ์ดก็จะเป็นการ์ดของ Assassin กับการ์ด Monarch ตัวนี้นะครับ 1 ชั่วโมงถัดไปนะ ก็จะเป็นการ์ดอันนี้น่าจะเป็นการ์ดของไฮวิป่ะนะไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นการ์ดของไฮวิ แล้วก็จะเป็นการ์ดของบนกันนะครับ และหลังจากนั้นนะหลังจากอีก1ชั่วโมงถัดไปนะครับ มันก็จะ สลับไปเป็นการ์ดไปใหม่นะครับนะตามนี้เลยนะ นี่นะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากหาการ์ด ที่ใช้เป็นส่วนผสมการ์ดใน King Calling นะครับ ก็ สามารถมาหาได้จากบอสตัวนี้นะครับ ลำดับต่อมานะก็จะมีไอเทมใหม่นะครับ เพิ่มขึ้นมาซึ่งเป็นไอเทม เกี่ยวกับเครื่องประดับนะ สำหรับไอเทมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นไอเทมเครื่องประดับ ในระดับม่วงนะขอเรียกแบบนี้ละกันหรือ synthesis นั่นเองนะครับ ไอเทมเครื่องประดับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในระดับม่วงนั้น ก็จะมีไอเทมตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะ สำหรับคุณสมบัติของไอเทมตัวนี้นะครับที่เป็นเครื่องประดับ มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพ แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก 120 นะครับ Strength บวก8 INT บวก8นะ รับความเสียหายจากธาตุน้ำลบ 5% นะครับ แล้วก็พลังโจมตี ธาตุน้ำบวก 10% ตีบวก 12 จะได้รับพลังโจมตีธาตุน้ำบวก 4% ตีบวก 15 จะได้รับพลังโจมตีธาตุน้ำบวก 6% นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นแหวนอันนี้นะ ซึ่ง วัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีตามนี้นะ ตามที่เพื่อนๆเห็นทางหน้าจอนะครับ คุณสมบัติของแหวนม่วงอันนี้นะ ก็ จะได้รับเป็นพลังโจมตีทางกายภาพ แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์นะครับ บวก 120 ค่า INT บวก 6 Phys บวก 6 นะครับ ลดความเสียหายกึ่งมนุษย์บวก 5% นะ Max HP บวก 3% ตีบวก 8 จะได้รับ Max HP บวก 3% ตีบวก 12 จะได้รับ Max HP บวก 4% แล้วก็ตีบวก 15 นะครับ จะลดความเสียหายบวก 5% จากประเภทที่ไม่ใช่กึ่งมนุษย์นะครับนะ สำหรับใครนะครับหรือผู้เล่น C นะครับกำลัง อยากได้นะครับเครื่องประดับใหม่นะ2ชิ้นนี้นะ ก็สามารถเตรียมวัตถุดิบรอไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ